สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลู
สบายดีสุขุทุกคน
แจ้งแล้วว่ะ
ก
สมองสบอนเมื่อก็ก็มาซุ่มซ่องของดำคือเก่า
บ๊ายบาย
กินข้าวแรงก็ลง
อืม
สบายดีมาเด้อพี่น้องวัดสุขุสุคนสุหมองสุบอนมากินข้าวแลงนำกันเด้อ ปิ้งปลาคอ
พอแล้วสั่ง
อุ
สวัสดีป้าลุง
อุปลาขาวพี่น้อง
เมื่อวานก็เอาหายจนเบิด
ที่ว่าแล้วขัวปลาขาว
จังแม่นเท่าไรน่ะเอาเอง
หัวปลาขาว
อืม
อืมฮ้อน
มากินนำกันเด้อ
มามาเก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 า
แซ่บๆเด้อ
บอกว่า
เออ
มันแพงหั่นดิ
ว่ายังถึง
เอาตัวใหม่มาหาเอาเงินได้
ฮะ ได้ไหม ปลาจะลงอยู่บ่ หึ
ฮะ
มันบกล่ะ
ยังก็
ยังหลาย
น่ะมันจะลงถึงขั้นแล้วมันขำล่ะ
ยังเคยไปเสร็จเสร็จนี่ พูดจะมากันนี่
มี มีเสร็จแซ่บได้
มาใหม่มา เอ๊ะ เป็นเหมือนหัวมากินเนี่ย พูดเหลืออะไร บอก
มีเจนมีเจน
นี่ได้
มีเส้น
แม่ก็มาแม่
อืม
มีเข็มหน่อย
ว่ากินของคุณเนาะ มันมากินเหรอ
เอาไป
มันกินหนึ่งก่อนกินหนึ่งเบิดก่อน
หืม
เฮ้ยเขาส่งมาทำไม เอาแบบนี้ก็มี แซ่บไป อ้าโต อย่างอีก
แล้ว
เอาลืมเบิ่งนางจ้ะสบายดีพี่น้อง
แซ่ บๆเลย
กินข้าวแรงดำดำกลืออยู่ลง
นั่งมาถ่ายรายการอะไรนี่
ว่าโทรศัพท์บ่
มาเบิ่งใกล้ๆนะ
บ่ได้ถ่ายกลางคืนเนาะก็ บ่บอยบอกว่าบ่ให้ถ่ายกลางคืนมันก็เลย ตาม ถ่ายกลางคืนบ่ค่อยได้มันมัว
หัวปลา
ปลาลุงลี ฝนตกเมื่อ เปียกเบิดมือ
เอามือกล้องนะบอกกินบอกขาวนะ
เออ โอ้ย ปลาขาวบ่เห็ดสมบ่
นี่นะนี่ในน้องบ่อนเขาลงพยายามมีแต่ปลาขอหลายหลาย จับมันก็บ่ทัน ไปดีป่ะลุง
มาแล้ว
อุ้ยปลาขาวกับไข่เด้อ
น้ำหัวมันมากบ่ มันไม่ได้อยู่ทั้งหลุมบ่
อืม
อันหัวพอดี ก็ใส่กระโปรง
อยู่โต่งได้แล้ว มากก็อยู่โต่งแล้ว
เกี่ยวมันลายเติม
ปลาลง
ปลาหน้าเขาคือ เฮ้ยเกี่ยวมาได้จ้องของปลาหน้ามัน
ว่าเขาก็เป่งลง นี่เขาไป เป่งเกี่ยลงหมกเดียว อาศัยหน้าหายเดียวมันถือ มันจะยืนลงไปทำไม เดี๋ยวจะถืออื่นเขามาก แล้วเขาเอาสอนไปใส่เลย
อีบอกกับบ่เฮ็ดโต่ง
นี่ถือถือไปใส่ในหายหน้าสิ ให้สุดเขาสิ ไปชื่อ
เฮ็ดโต่งได้บ่จ๊ะ
ไปใส่สอนหมุกลงในหายไม่ได้แล้ว
เป็นเรา ผูกจองหน่วย ตาบ้างไง
ทางท้าย ทั้งทุกอะไรยามอ่ะ
ตัวไหน
ก็สมควร
ฟังเลยนะ
ยามนะ
อยู่หัวโศกนะ
เพื่อเขาเอาเมื่อตามกับมันลงกวาง มันจะชื่อตัวใหญ่ๆนะ
เอาพยายามมึงมึง หวังเขาลงไป มันจะไปซิ่วหน่อย หลายหลาย
นิ่มอิ่มแล้วนิ่ม อืม อิ่มแล้ว
อย่างนี้
อืมนอนรับค่ะ กินข้าวดึก
เมื่อ เมื่อวันจันทร์มันอื่นไปสิบ้านเพื่อนไปตรงนั้น
ชื่อสุดให้น้องอึ่งน้องนิ่ม มันจะไปโรงเรียน เฮ้ย เขาหน้าฮะ
ห้องเนี่ยนะก็ตื่นก่อนมาครึ่งเลย
โอ้ยการตื่นเช้าแล้ว
ขอลบทุกชาติ
จักสิได้จักมือแล้วก็เขาเหียน
ซื้อธงซื้อ
นี่อย่าไปเฮ็ด
เดี๋ยวให้ทำอย่างเนี้ย ซื้อธงซื้อส่งเบิดสี่ร้อยบาทสองคน
ชีวิต นี่ของมันเดียวนี่
ลงหันเด็ก
โอ้นี่เดียว
ส่งก็ต้นละร้อย ส่งค้าเครื่อง
อันนี้นะ
น้ำพ้นหมดอยู่ส่งค้ายาว
นี่จะทำวะ
เพื่อน
นี่ลุงทงน้องเนี่ยทงน้องอื่นจับไปใส่ เป็น
ของน้องอื่นกันเดียวกันนั่นล่ะ
เงินเงินเงินเดือนน้องดำมันจะเป็นซื้อ ซื้อนี่ บอกบอกบอกตามตรงนะ อันนี้เงินเดือนน้องดำ น้องเดือนเงินน้องดำได้น้องดำบอกบอกนะเพราะมันเป็นทางเงิน ก่อนก่อนที่สองเลย น้องน้องซื้อส่ง เป็นนี่แหละ ไม่ได้บอกดอกเงินเดือนก่อน ว่า
น้อย
กล้วยนอกนะ
ได้หน่อยลุงเอ้ย
ไปหน่อยนอกนะ
บุลาย
กินเจ้ากินเจ้าโย ตา บ่ได้
ได้บุลาย มันเป็น เงินเดือนก่อนที่สองไปลุงเงิน ก็ได้บุลายเนาะพอวิวกับบดีเนาะ
มา
มามากระต่าย
มีมี
ไม่รู้
นี่ ได้ปลาบ่ปลาลายบ่
ได้มันเนาะหมอเดียวมันก็
โอ้ได้หม้อหนึ่งพู
แค่หมดมือ
ทั้งเบิดมือได้หม้อหนึ่งบ่
บ่ลง
มันจะเกลือนะ
อืม ผมจะพัน
สี่เลยนะ
เก้าตามมา
ปลามันเกลือขึ้นเนาะ
มา
ก็จับกับหูจักปลา ยำได้ปลาเพราะ
อืม
ได้อะไรกินนี่ล่ะถุงหนึ่งบ่แม่นหกสิบบ่หรือจะได้
สามสี่พัน
กินเด้อ
อืม
อันนี้สิเป็นแจ่วแล้วก็ปิ้งปลาปลาดุกปลาคอแล้วก็ ขัวปลาชิขัวปลาขาวหุ้นลุงมา ปลาลุงมานี่ก็จะได้ชมมาพาควรเลยเนาะ คลิปหน้าพาใหม่หรือก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเราส้มซอกเราดาวเดินปลูกกับคุณลูกรักไปเลยสบายดี
สบายดี ติดตามช่องน้องดำนี่เด้อพี่น้อง
ตอนนี้วิวกับบ่ค่อยดีแล้ว บางทีก็สองสามเดือนจะได้
วิวบดี
เงินก้อนแรกเท่านึง
สามเดือนสี่เดือนจะได้
ได้ก้อนก้อนกับบ่ฮอดก้อนเนาะ
ได้น้อยเดียว
ได้น้อยเดียวก็อันนี้ก็สิบ่ได้บอกเนาะเพราะว่ามันเป็นทาง เงินเดือน YouTube เนาะเพราะว่าเพิ่น ไผก็บอกไผก็เว้าบ่ให้บอก ไผอยากรู้ก็ทักมาที่เพจน้องดำเลยน้องดำเดี๋ยวบอกตามตรง ดำนี่แหละไปลงเลยบ๊ายบาย